สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปลายมือของคนที่มักจะถูกโกง หรือว่ามักจะถูกยักยอกทรัพย์สินเงินทองถูกหักหลังนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอบอกว่านะครับ วิชาการดูดวงลายมือนี้ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดให้ทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับมาเริ่มลายมือของคนที่มักจะถูกโกงถูกหักหลังลายมือแรกกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าลายมือของบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีเส้นเกิดขึ้นมาจากบริเวณแถวเนินอังคารสูงนะครับ แถวบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินอังคารสูงนะครับ แล้วก็ที่มีเส้นเกิดจากบริเวณที่เนินอังคารสูงนี้นะครับ วิ่งมาหยุดที่บริเวณแถวที่ราบอังคาร หรือว่าที่ราบลำบากกลางฝ่ามือนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็มักจะพึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนสนิทก็ตามนะครับ และก็ยังมักจะถูกเพื่อนร่วมงานนะครับ นำความเดือดร้อนมาให้นะครับ และคนที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ก็มักจะถูกโกงนะครับ ถูกยักยอกทรัพย์สิน ธุรกิจการงานของบุคคลผู้นั้นนะครับ ก็จะไม่เจริญก้าวหน้า ฉะนั้นนะครับท่านผู้ที่มีลายมือในลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านก็ไม่ควรที่จะไปลงทุนกับคนอื่น หรือว่าหุ้นส่วนกับคนอื่นนะครับ เพราะว่าผู้นั้นนะครับจะหาคนจริงใจยากมาก หรือว่าอาจจะไม่มีเลยนะครับ ทางที่ดีนะครับ ท่านก็ควรที่จะทำธุรกิจเพียงตัวคนเดียวจะดีกว่านะครับ ถ้าท่านผู้ที่มีลายมือในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่เกิดมีสัญลักษณ์รูปเกาะ กำเนิดเกิดขึ้นบนบริเวณของเส้นเสาหรือว่าเส้นวาสนานะครับ นี่ก็คือเส้นวาสนานะครับ และก็มีสัญลักษณ์ รูปเกาะนะครับ เป็นลักษณะเส้นที่โป่งออกมาจาก เส้นหลักเส้นวาสนาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่วงกลมสีแดงไว้นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ เกิดมีสัญลักษณ์รูปเกาะเกิดขึ้นที่ช่วงกลางของเส้นวาสนาหรือว่าเส้นเสานะครับ ก็จะหมายความว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็อาจจะถูกโกง ถูกยักยอกทรัพย์สิน และจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือว่าอาจจะสูญเสียบ้านที่ดินในช่วงของวัยกลางคนนะครับ หรืออาจจะต้องสูญเสียในเรื่องของความรักช่วงอายุสักประมาณ 35-40 ปีของบุคคลท่านนั้นนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านนั้นนะครับ เกิดมีสัญลักษณ์รูปกากบาทเกิดขึ้นบนบริเวณของปลายของเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นสีแดงที่วาดขึ้นมานี้ก็คือเส้นอาทิตย์นะครับ แล้วก็เกิดสัญลักษณ์รูปกากบาทเกิดขึ้นบนบริเวณที่ปลายเส้นอาทิตย์นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะถูกโกงถูกยักยอกทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือว่าธุรกิจการงานนะครับ จะถูกฟ้องร้องล้มละลายนะครับ จะเกิดคดีความ และก็บุคคลท่านนั้นอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ฉะนั้นนะครับท่านผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปกากบาทเกิดขึ้นบนเส้นอาทิตย์ หรือว่าปลายเส้นอาทิตย์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านก็ควรที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือว่าในเรื่องของเงินเงินทองทองให้มากหน่อยนะครับ ครับสำหรับวิชาการดูดวงลายมือนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ